สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวรัสเซีย ฤดูหนาวในรัสเซียที่ยาวนานทำให้คนรัสเซียหนีหนาวมาเที่ยวประเทศไทย ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนเมษายน และเขามีไฟล์บินตรงมาอู่ตะเภาและภูเก็ต โดยภูเก็ตยังได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาคือพัทยา ขณะที่เกาะสมุยและเขาหลัก ก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น คนรัสเซียชอบทะเลเมืองไทยมาก เขามองว่าสวยและลงเล่นน้ำได้ ไม่หนาวเหมือนเที่ยวทะเลในประเทศอื่น แต่เนื่องด้วยช่วงนี้ทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัสทำให้การท่องเที่ยวต้องหยุดชะงักลงด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย จากเพจข่าวรัสเซียพิกบูนิวก็มีชาวรัสเซียได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาเริ่มความคิดเห็นแรกกันเลยครับ เกาะสวยๆ น้ำทะเลใสๆ และแสงแดดอุ่นๆ ในประเทศไทย เป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำมาก แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ สามคน คนแรก ปีที่แล้วฉันก็อยู่ที่นั่นเหมือนกัน ฉันอยากกลับไปที่นั่นอีกครั้ง ภูเก็ต คนที่สอง อะไรมันจะดีไปกว่าการได้เล่นน้ำทะเลใสๆ กับนั่งริมชายหาดที่มีแสงแดดอุ่นๆ กับเครื่องดื่มเย็นๆสักแก้ว คนที่สาม ฉันขอพรจากพระเจ้า ได้โปรดทำให้โควิด สิบเก้า หายไปจากโลกนี้ด้วยเถิด ความคิดเห็นต่อไป ตอนนี้มีเพียงรูปถ่ายหรือรูปภาพเท่านั้น ที่พอจะเห็นความสวยงามของทะเลไทย ความคิดเห็นต่อไป หมู่เกาะอ่างทอง เป็นหมู่เกาะทางทะเลฝั่งตะวันออกของประเทศไทย มันช่างสวยงาม ฉันอยากกลับไปที่นั่นอีกครั้งเหลือเกิน แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ สามคน คนแรก ยอดเยี่ยมมาก ตอนนี้ชายหาดคงสะอาดและเงียบสงบ เพราะได้ฟื้นตัวจากการที่ไม่มีนักท่องเที่ยว คนที่สอง ฉันเคยไปหมู่เกาะนี้ เมื่อหลายปีก่อนกับครอบครัวของฉัน มันสวยงามสะอาดและเงียบสงบ คนที่สาม ใช่ มันสวยงามสะอาดและเงียบสงบ แต่หลังจากที่นักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามา ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในทางตรงกันข้าม ความคิดเห็นต่อไป ตอนนี้การเดินทางเข้าไทยในช่วงโควิด สิบเก้า มันไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมแล้ว มีหลายขั้นตอนมาก เช่น แต่ก่อนคนรัสเซียเข้าไทยไม่ต้องขอวีซ่า แต่ตอนนี้ต้องขอวีซ่าเข้า และต้องมีเงินในบัญชีของคุณ หนึ่งจุดสี่ ล้านรูเบิล เพื่อเป็นการการันตี และต้องกักตัวอีก สิบสี่ วัน เมื่อคุณเดินทางถึงประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไป สุดยอด ฉันชอบมากทะเลไทย ความคิดเห็นต่อไป บรรยากาศตอนเย็นนั่งริมชายหาดดูพระอาทิตย์ตกลงตรงเส้นขอบฟ้า มันช่างสวยงามเหลือเกิน ความคิดเห็นต่อไป หมู่เกาะในจังหวัดกระบี่ เป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับฉัน ความคิดเห็นต่อไป ฉันเคยไปดำน้ำที่เกาะแห่งหนึ่งในภาคใต้ของไทยกับภรรยาของฉัน ในขณะที่ฉันและเธอกำลังดำน้ำอยู่นั้น แล้วจู่ๆเธอก็วิ่งขึ้นจากน้ำด้วยความตกใจสุดขีด ตอนนั้นฉันไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันบอกให้เธอตั้งสติและตอบคำถามของฉันว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้พระเจ้า เธอตอบฉันว่าเธอเห็นฉลาม ความคิดเห็นต่อไป ฉันและครอบครัวจองไฟล์บินและที่พักไว้หมดแล้ว และจะออกเดินทางไปประเทศไทยในเดือนเมษายนนี้ ไม่รู้ว่าโควิด สิบเก้า จะพ่นพิษ จนทำให้ฉันต้องยกเลิกหรือเปล่า แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ มันคงเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ถ้าคุณต้องยกเลิกเพราะโควิด สิบเก้า ฉันเอาใจช่วยคุณนะ ความคิดเห็นต่อไป ฉันดูโพสต์ของคุณแล้ว ทำให้ฉันรู้สึกอยากกลับไปเมืองไทยอีกครั้งขึ้นมาทันที แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ ใช่ เห็นภาพแล้วนึกถึงชายหาดและน้ำมะพร้าวกลิ่นหอมๆ ความคิดเห็นต่อไป ทะเลไทยสวย อากาศดี และอุณหภูมิที่เหมาะสม อยากไปแล้ว แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ ไปได้แต่ต้องกักตัว สิบสี่ วัน เมื่อคุณถึงประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไป ฉันเคยไปดำน้ำดูปะการังที่นั่น มันสวยและตัวใหญ่มาก ส่วนชายหาดก็ขาวสะอาด เม็ดทรายก็ละเอียด แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ สี่ คน คนแรก ถ้าคุณเป็นนักดื่มและชอบปาร์ตี้ ฉันแนะนำคุณที่เกาะสมุยเลย คนที่สอง นอกจากปาร์ตี้แอลกอฮอล์แล้ว ยังมีปาร์ตี้อย่างอื่นด้วย คนที่สาม ที่เกาะสมุยเหมาะสำหรับคนโสดหรือคู่รักเท่านั้น ถ้าเป็นครอบครัวแนะนำที่ภูเก็ตหรือพัทยา คนที่สี่ ฉันว่าที่พัทยาดีกว่า ค่าครองชีพถูกกว่าสถานที่อื่น ความคิดเห็นต่อไป ที่รัสเซียมีคนติดเชื้อโคโรนาไวรัสเยอะมาก เหตุเพราะอากาศที่หนาวเย็น ซึ่งเชื้อไวรัสแพร่ระบาดได้ดี ถ้าได้นอนอาบแดดริมชายหาดประเทศไทย เชื้อโคโรนาไวรัสคงหนีกระเจิง ความคิดเห็นต่อไป สำหรับใครที่อยากเที่ยวเกาะสวยๆ ที่อยู่ใกล้กรุงเทพ ฉันแนะนำเกาะช้างที่จังหวัดตราด ความคิดเห็นต่อไป ฉันเคยเดินทางไปเที่ยวหลายประเทศ ฉันว่าชายหาดประเทศไทยสวยที่สุดแล้ว แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้สองคน คนแรก ใช่ จากภูมิศาสตร์ของประเทศแล้ว ประเทศไทยติดฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก และมหาสมุทรอินเดีย แถมอีกหนึ่งอ่าวไทย เพราะฉะนั้นเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเล จึงถือได้ว่าไม่เป็นสองรองจากประเทศไหน คนที่สอง นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลแล้ว ยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม และสตรีทฟู้ดอีกมากมาย ที่คุณจะเพลิดเพลินกับรสชาติอาหารที่มีความหลากหลาย ความคิดเห็นต่อไป ให้อีกหนึ่งเสียงสำหรับกระบี่ หาดไล่เลสวยงามมาก แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ กระบี่อีกหนึ่งเสียงครับ ความคิดเห็นต่อไป ประเทศไทยยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างประเทศที่ยอดนิยมของชาวรัสเซีย แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว ผู้คนก็มีส่วน ฉันว่าคนไทยส่วนใหญ่มีอัธยาศัยดีนะ ความคิดเห็นต่อไป ตอนไปประเทศไทยครั้งแรก ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคนไทยถึงยิ้มให้ฉัน ทั้งที่เราไม่รู้จักกัน แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าการยิ้มคือการสื่อสัมพันธไมตรีที่ดีมาก ความคิดเห็นต่อไป เมื่อไหร่โคโรนาไวรัสจะหมดไปจากโลกนี้เสียที มีใครจะตอบฉันได้ไหม แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ ตอนนี้บริษัทวิจัยวัคซีนทั่วโลกกำลังทดลองใช้วัคซีนกับมนุษย์แล้ว อีกไม่นานเราจะชนะมันแน่ ความคิดเห็นต่อไป ฉันอยากไปประเทศไทย ฉันคิดถึงผลไม้ไทยและทะเลไทย แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ ใช่ มะม่วงสายพันธุ์น้ำดอกไม้ กับสับปะรดลูกเล็กๆ มันมีรสชาติที่หวานฉ่ำและหอมมาก มาถึงความคิดเห็นสุดท้ายแล้วนะครับ ปกติเดือนนี้ ฉันต้องอยู่ที่พัทยาแล้ว ฉันไปทุกปี ปีละหนึ่งเดือน นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวรัสเซีย ในความคิดเห็นทั้งหมดไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ